สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะจ้า
สบายดีพี่น้อง ต้องใส่บาตรตอนเช้า เดือน
ใส่บาตร
เพ็ญ เดือน 10 เพ็ญ
ใส่บาตรของข้าวเหรอ
ห่อข้าวสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย ข้าวสองมื้อนะพี่น้อง
ตอนนี้ก็เดือน 11 ออกพรรษา
ฮะ
บุญเดือน 11 ออกพรรษา เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าว มันอากาศเย็นเย็น
แล้วไปแล้ว
ฮะ จักแล้ว จักละไปแล้วยังบ่ไป จักโมงเลยกันนี่ จักโมงเลยเด้วะ
ประมาณ 6 โมง
6 โมง คือคนบ่ได้ลงใส่บาตรแต่ว่าเรา
มีคนนะ
คือบ่มีคนวะ เมื่อไหร่บ่อนนั่งยันสิบ่มี เงียบเหงาแฮงเลยบ้าน เฮ้ย ก็มีได้ไปพุ้น ทาง
เอิ้นไปทางไป
ละพาย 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 บ่มีเสียง
ห่อข้าวให้เลย
มัน
บ่ได้ไปเว้น
บ่ตกเลย
เออ
คือบ่ได้ยินเสียงเทศน์อะ
โอ้ ใส่มันดีมาเขาพกเลย
อันนี้เทศอะไร มันก็บ่ได้ยินนะเว้ย ถ้าเบิ่งตอนฮอดวัด ตอนนี้ก็ย่างใกล้สิฮอดในวัดแล้วดอกพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงเด็กน้อย น้องแพรวกะสิบ่ได้ขึ้นไปทางเทิงนะพี่น้อง แพรวกะสิถ่าเล่นแถวๆนี้ดอกพี่น้อง
ขึ้นไปเบิ่งคนนี้จะอยู่จักหน่อย
มาอยู่ในวัดแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นพ่อใหญ่น้องแพรว เจ็บป่า คนก็หลายเติบเนาะ อยู่ทางในเฮือ เอ้ย แหละ อยู่ทางในวัด หลายอยู่เนาะพี่น้อง น้องแพรวบ่ได้เข้าไป เดี๋ยวสิไปถ่ายคนให้เบิ่งเนาะ ภายในทางในวัดก็คนหลายพอสมควรเนาะพี่น้อง แม่น้องแพรวอยู่ฝั่งพุ้น ส่วนรถสะพานน้องแพรวยังบ่ทันมาเนาะพี่น้อง เขาคงสิอยู่นำพุ้น
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธะ พุทธาปูชา ธัมมะพุทธาปูชา สังฆพุทธาปูชา อัคคีปูชัง รูปัง อโลโกสาโม สัพโส กาโม โตโลเก ภูติสา ปะเท ตัสสะ โลโก พุทธะเร สุปุระ พุทธา ธัมโม ภะคะวะ ลูกและหลาน และครูบาอาจารย์ ตลอดถึงสรรพสัตว์ และเจ้ากรรมนายเวร ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอจงนำมาฮับเอาผลบุญนำพวกเราทั้งหลาย ได้อุทิศให้แล้ว ในมื้อนี้ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ
ตอนนี้ก็ลงไปใส่บาตรนะพี่น้อง
ตลอดห้าตุกทำหน้ารวมสองชามมาทำงานคนหรือคือก้นไม้ไหว เมื่อพบโตเสดังมาปักข้างกระจาดโอ้ พี่น้องโอ้ หากยังไม่เสียง กาเอิ้นเชิญทั้งที่ให้รอมา
เขาบอกเข้มหยังก็โพสใส่ดีแหละ
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ถ่าอยู่เพิ่งก็ได้เด้อ ไอ้แก
เขาบ่ได้เรียน
ผู้หันผู้มั่งลงตลาดเนาะ ผู้เฒ่ากระทาอยู่เพิ่งอยู่แล้ว ผู้น้อยขึ้นมา
อันนี้อยากมาก คน จักบาท นะ จักเลย
เรียนแถว เรียนแถวบ่ ผู้ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะผู้ใหญ่ พากันใส่บาตรเตรียม
งานดอกมันเดือด ให้ก็ต้องมีแต่ปลาด้วย
เธอบ่มีบาตรใส่
ฮะ เมื่อไร ที่ได้งานอยู่มาจาก ขายบอกเลย เอ้า มันยังไงเนาะ
ใส่แล้วแล้วก็มี
หยุด จะพอชีวิตมันมีปีกอยู่ เฮาก็นั่งจุ่มไผจุ่มมัน
เข้าแถวทางเฮาพู้นแหละ
เอาแบบนั้นถึงเมื่อยลูก นั่งอยู่แจไผแจมัน
เข้า
โตไปเซฟพี่เซฟนี่
บ่ ติดเข่าก็ลืม
เซฟพี่เซฟนี่โดยปากนี่
ภะคะวะโต
ตอนนี้ก็ยังเทศน์อยู่เนาะพี่น้อง
สัมมา
พอดีก็
สัมพุทธัสสะ
หอก พอดีก็ลงไปยายแล้วเนาะพี่น้อง
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะโห พุทโธ คุณพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งของเฮา อะโห ธัมโม คุณพระธรรมเจ้า เป็นที่พึ่งของเฮา โอ สังโฆ คุณพระสังฆเจ้า เป็นที่พึ่งของเฮา ปัสสาวะ ปัสสาวะ นิสสาวะ คุณพระพุทธ
ลงมาแล้วเนาะพี่น้อง ตื่นเต้น ยันแล้วเหรอนี่ ถ่ายหน่อยเพียงนี้
เฮ้ย เอาเป็น
<laughs>
อย่าพลาดเนี่ยอันนี้พูด เอาเลยนี่คือคำเพลงเหรอวะ อย่าพลาดเว้ย ยังไม่ได้ว่ายังอีกนี่
เรียบร้อย จะโจร
ว่ายังกันหน่อยโว้ย
ว้าย
โอ้โห โอ้ย
ว้าย
ยังไม่ได้ว่ายังก็ เอาเลย
เรียบร้อย เบ๊ถือที่นี่
บ้านบ้านพาได้
อีเบ้ เขาจะไปเอาใด เบ๊เอาให้แน่เบ๊ อีเบ้ ไปกินโลดอีมอเลยจ้ะ อย่ามา แม่งยังดอก เมื่อวันนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กระดิ่งน้องแพนเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่แพนลงเนาะคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีจ้าไปลูกคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า